ใจตัวเลขอ่านให้แม่ฟังหนึ่งรอบแล้วค่อยเขียน
โอเคครับ สี่ร้อยห้าสิบสามกะจะได้เป็นสี่ร้อยบวกห้าสิบบวกสาม
ข้อถัดไป
เจ็ดร้อยสี่สิบสองกะจะได้เป็นเจ็ดร้อยบวกสี่สิบบวกสอง
ข้อถัดไป
หนึ่งร้อยหนึ่งกะจะได้เป็นหนึ่งร้อยบวกศูนย์บวกหนึ่ง
ข้อถัดไป
ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่กะจะได้เป็นห้าร้อย บวกเจ็ดสิบบวกสี่
ข้อถัดไป
สามร้อยยี่สิบเอ็ดกะจะได้เป็นสามร้อยบวกยี่สิบบวกหนึ่ง
ข้อถัดไป
ห้าร้อยเก้า หกร้อยเก้ากะจะได้เป็น หกร้อยบวกศูนย์บวกเก้า
ข้อสุดท้าย
ห้าร้อยเจ็ดสิบสองกะจะได้เป็น ห้าร้อยบวกเจ็ดสิบบวกสองครับ
อ่ะเขียนได้เลยครับ คุณครูให้การบ้านน้องผามาคนเดียวเหรอเนี่ยคะ
ไม่รู้ว่า
<laughs> อันนี้เป็นระดับ การวาดไม่เหมือนเพื่อน
โลก
แล้วเพื่อนได้การบ้านอะไรอ่ะ
ความจริงวันนี้ต้องเขียนหนึ่งอาราบิกหนึ่งไทยก็หอนออุยนอหนึ่งไม่อีกหนึ่ง
อ๋อของเพื่อนเหรอ ของเพื่อนเป็นอย่างนี้เหรอเอ้ยเหมือนที่แม่สอนพิเศษเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมที่แม่ให้เอาเก็ตทำไป อ่ะน้องผาทำไม่เสร็จแล้วไม่คุยแล้วอ่ะแค่นี้นะครับบ๊ายบาย
หนึ่งอาราบิก อ้าวบ๊ายบาย